พลังงานความรักของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้พี่ไพ่จงให้คำตอบด้วยค่ะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของผู้ที่เข้ามาชมคลิปครั้งนี้ โปรดจงเปิดทางและสื่อสารให้ได้ทราบคำตอบด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณกำลังรู้สึกสับสนบางสิ่งบางอย่างกับสถานการณ์ความรักเหรอคะ จริงๆแล้วมันก็เหมือนไม่มีอะไรอยู่ ไม่มีอะไรที่มันจะต้องได้กังวลใจนะคะ เพราะว่าคนคนนี้นะคะ คนที่คุณกำลังคุยอยู่ เขาก็ค่อนข้างมีความมั่นคงกับคุณนะคะ เขาคาดหวังว่าตัวเขาและคุณจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน หากคุณยังมีความมั่นคงกับเขาอยู่นะคะ ยังรู้สึกดี ยังรู้สึกรักเขาเหมือนเดิมนะคะ คุณและเขาสามารถที่จะสานสัมพันธ์กันต่อไปจนถึงขั้นแต่งงานได้เลยนะคะ ช่วงนี้อาจจะทะเลาะกันอยู่ใช่ไหมคะ มันเหมือนมันมีความคิดบางสิ่งบางอย่างที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน บางครั้งมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกกังวลใจใช่ไหมคะ เดี๋ยวเขาจะกลับมาหาคุณแล้วนะคะ มันจะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้คุณและเขาจะต้องได้กลับมาพูดคุยสื่อสารกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าเขายังมีความรู้สึกรักคุณเหมือนเดิมนะคะ ยังอยากที่จะกลับมาสานสัมพันธ์ อยากจะกลับมาคืนดี อยากจะกลับมาง้อคุณนะคะ เดี๋ยวคุณและเขาจะได้กลับมาพูดคุยสื่อสารกันนะคะ แล้วก็อาจจะวางแผนอนาคตร่วมกันแล้วนะคะ อาจจะวางแผนว่าจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน จะแต่งงานกันนะ หรือจะทำบางสิ่งบางอย่างที่จะก่อให้เกิดความมั่นคงร่วมกันนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะมีความแตกต่างจากคุณนะ เขาอาจจะมีบุคลิกนิสัยที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้ แต่ว่าตัวของเขาเองนะคะ มีความรู้สึกที่จริงใจกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ แต่ด้วยนิสัยที่ต่างกัน มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกลังเลใจนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องที่จะต้องทะเลาะกันบ้าง งอนกันบ้างบางครั้งนะคะ หากคุณยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นได้นะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันก็ไม่มี toxic อะไร มันก็สามารถที่จะไปต่อได้นะคะ ในที่สุดนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณและเขาจะสามารถเอาชนะอุปสรรคที่เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าตัวของคุณเองเป็นคนที่เป็นคนเก่งนะ คุณเป็นคนที่สามารถที่จะใช้จิตวิทยาในการที่จะแบบเอาชนะตัวของเขาได้ค่ะ ให้เขายอมรับในตัวคุณได้นะคะ แล้วอนาคตก็คือความรักของคุณก็จะสดใสนะคะ จะมีอนาคตที่ดีร่วมกันอย่างแน่นอนค่ะ ขอให้ความรักครั้งนี้ของคุณสมหวังนะคะ